สวัสดีจ้าท่านผู้ชม วันนี้เราจะพาไป ดู บรรยากาศ ริมทางเนาะ จะไปรับน้องข้าวหอม ไปยังได้ ไปรับลูกสาวก่อน ลูกสาวหลาก่อน หลานสาว ยายเราอย่างมา ครับดอกเอือเออเอออาฮะ เครื่องอยู่นี่เอ้าหน่วยบ่มี มื้อนั้นโล่นกาบพื้นอยู่ว่าสิเอาไปตำว่าสิเอาบักยมดอกไปตำใส่หน่วยกล้วยเนาะ เดี๋ยวมื้อหน้าก่อนเฮ็ดคลิปต้นเอ่อ เฮ็ดคลิปกล้วย ครูคุณครูเพิ่นสอนข้าวหอมแต่อนุบาล ขี่รถไปเมื่อกี้นี่สวนทางกัน แต่ยายหอมไปรับหลานเนาะเลาเลิก สี่โมงสี่สิบนะคะ คุณครูเพิ่นกลับมาหลังจากส่งเรียนขึ้นรถแล้วเพิ่นก็กลับมาเนาะ โอ้ย ยืนจ้องพ้องอยู่ <coughs> เพิ่งคลอดลูกอ้าตาหัก เออตะเว็นสูงอยู่ในมื้อนี้มื้อนี้แดดเนาะ วันนี้แดดนะไม่ไม่ค่อยอ่ะ วันนี้แดดแรงแรงกว่าทุกวันเนาะ เอาเบรกมือเดียวเบิ่งสิหัวซักบ่คนเจ้าของถนนเต็มอยู่พุ่นพี่น้อง พู้นน่ะ มีแต่เจ้าของถนนเนาะขี่รถไปไสก็ได้ เป็นตัวน้อยตัวใหญ่ หลายคักเนาะ เจ้าของถนน แล่นออกก่อนเราเดะ โอ้ นกนกนก นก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 กาบินมาไวไว มันต้องเอาภาพ เอ่อ ที่มีรถหน่อยเด้อพี่น้องเพราะว่ามันจะเป็นภาพซ้อนเนาะ สิเป็นภาพเก่าเนาะเราก็เอาวิวสลับไปสลับมา เราสัญจรทุกมื้อเราก็ต้องพ้อ วิถีถนนสายเก่าแต่ว่าก็สิมีการอ่า เปลี่ยนด้วยวิธีมีรถคันนั้นคันนี้มาสวนเนาะ มันสิเป็นจะบ่บ่ได้ซ้ำกัน คลิปจะบ่ได้ซ้ำเก่าเนาะ นี่ก็ โอ้ยเห็นว่าสีขาวจานพานพุ่นน่ะอืมสีสวยมากเลยมีห้องสองห้อง อ่าตอนนี้เห็นอยู่สองห้อง <coughs> แต่ข้างๆอาจจะเป็น นั่งเล่นหรืออะไรก็ได้เนาะ บ้านหลังนี้ก็เป็นบ้านทรงไทยเนาะแต่ เมื่อก่อนมีคนมาเช่า <coughs> เอาล่ะพี่น้อง นี่แหละ <coughs> สาเหตุที่ไลฟ์ไม่ได้เนาะ ไลฟ์ไม่ได้ เพราะว่าใช้เสียงมันก็จะเป็นไอเป็นอะไรขึ้นมาเนาะ ก็เลยถ่ายวิดีโอเอาเด้อนะคะ ถ่ายวิดีโอเอาเนาะ เพราะว่าเวลาอ่านเมนต์มันเมื่อย <coughs> หายใจบ่ทัน <coughs> อ่านบ่ทันก็เมื่อยนะคะ บางเทื่อบ่แม่นว่าบ่ดีใจเดะ ดีใจ แต่ว่ามันอ่านบ่ได้นะ มันไข้มันไอขึ้นมาโลดนะ กินยาอยู่พี่น้อง กินยาอยู่ กินยารักษาเจ้าของ โอ้ย แต่ว่าก็บ่ ก็บ่ไอถี่เดะ แต่ว่าก็ไอห่างห่าง สองสามชั่วโมงไอเทื่อหนึ่ง แต่ว่ามันก็ดีขึ้นแล้วล่ะ หลังจากที่มันแดดร้อนเนาะ ถ้ามันบ่แดดมันก็คือแบบร้อนนะ อันนี้มันแดดมันก็ร้อน มันก็สิแบบว่าบ่ บ่ค่อยไอเนาะ แต่ถ้าหกโมงทุ่มหนึ่งเดี๋ยวเริ่มเด้อบัดทีนี้ เย็นมันก็เป็นหวัดอีกเด้อบัดทีนี้ นี่ก็ว่าจะไปซื้อข้าวผัด ลืมไปว่าเมื่อวานนี้ไปซื้อยาเนาะ หมดร้อยสามสิบ ยาแก้ไอ โอ้ย ไอบ่ได้หลับได้นอน แล้วก็จะมีรถสวนทางมานะ รถ รถซื้อของห้างขี่ไปละ เราจะขี่รถสัญจรไป จักหน่อยเลิกเรียนเพิ่นก็จะย่างเนาะ อุ้ย นกเต็มท้องถนนเลยพี่น้อง นกเต็มท้องถนนเลย วันนี้รถไหลรถน้ำ <coughs> เนี่ยนกเต็มเลย โน่นโน่นโน่น ค่ะนี่คือสวยงาม ไม่มีรถก็คือใช้ได้เลย เราก็ตีไฟเลี้ยวไปก่อนล่วงหน้าเนาะ นานเติบอยู่ อันนี้ผู้เฒ่าคนยางออกกำลังกายยามมื้อแลง ขี่รถออกกำลังกายเนาะ นี่ก็จะเป็นข้างทางที่เทศบาลเพิ่นมาตัดต้นไม้ออก เออ ก็แปลนแหน่อยู่เนาะ สะอาดอยู่ แปลนแล้วบัดนี้ <coughs> ถนนก็เริ่มดีแล้ว แต่รอการกวาดเด้อนี่ รอการปัดกวาดเด้อ มันคืออะไรทำไมไม่มีการเผาใบไม้ใบอะไรนะ มันจึงหกๆเนี่ยเนาะ บ้านว่างบ่คะ <laughs> โอ้ยเนาะ ต้นไม้มันหลาย เขตนี้มันเป็นเขตอภัยทาน เขตวัด อ่า เขตวัดเนาะ ต้นไม้มันจะเยอะ แต่ก็ดีแล้วแหละที่ตัดออกไปเยอะแล้วเนาะ มันจั่งบ่รก อย่างน้อยมันก็บ่รกเนาะ ก็จะมีร้านเค้กอยู่ตรงนี้นะ เค้ก <coughs> เมื่อก่อนพาข้าวหอมมานั่งกินเค้กอยู่ <coughs> อยู่ในร้านนี้แหละ ขายขนมเค้กแล้วก็ขนมปังปิ้งเนาะ แต่ตอนนี้เราก็มีเครื่อง <coughs> เครื่องปิ้ง <coughs> ปิ้งขนมปัง <coughs> เอาล่ะที่นี่ มันสิบ่ได้คลิปยาวมีแต่ไอกับไอบ่ได้บ่ได้ไลฟ์เลยพี่น้อง นานละหลายมื้อหลายเว็นละบ่ไลฟ์เนาะ ไลฟ์มันไลฟ์ยาก ไลฟ์แป๊บนึงก็ตกเวทีกลางอากาศ เน็ตหมุนเที่ยวปิดเที่ยวเปิดมันเสียบรรยากาศเนาะ ได้หกนาทีแล้วก็ขี่ไปเรื่อยๆก็ตอนออกมาก็ ห่างออกมาจากบ้านประมาณ เอ่อสองนาทีก็เลยเพิ่งเริ่มตั้งไลฟ์มาเนาะ นะคะ ก็คือเราขี่ไม่รีบขี่ไม่รีบ <coughs> ก็คือบรรยากาศเจ้าของ ขี่รถไปหับหลานเนาะใส่หมวกกันน็อก พลิกกล้องออกไป ส่องกล้องไปข้างหน้าเจ้าของพี่น้อง ได้ ถนัดแน่เนาะ ม้าบ่รู้ว่าเพิ่นขยับออกไปเนาะ เมื่อวานก็ไปวิวม้าเด้มันสิซ้ำกับเมื่อวานหรือเปล่า เมื่อวานนี้ก็ถ่ายม้าอยู่ตรงลานตรงนี้เนาะ แต่วันนี้ม้าเขาอยู่ตรงนู้นเด้ สวนนู้นไกลๆนู่นนะคะ เดี๋ยวยังหอมว่าจะไปกดตังค์เพื่อว่าไปซื้อข้าวผัดให้ข้าวหอมกับยายแล้วคนละกล่องนะคะ กินกับหลานแหละมันก็จะมีก๋วยเตี๋ยวบะหมี่เหลืออยู่ แต่ว่าก็ กับบ่เชิงว่าขี้คร้านดอกมันยุ่งยากก็สิเอ้าข้าวผัดนี่แหละมันแล้วโลดคนละกล่องอันนี้ยายผู้ใจดีเนาะ เลี้ยงหมาสี่ห้าตัว ปั๊มน้ำมันมีอยู่ห้าตัวของปั๊มน้ำมันอ่ะ ของยายคนนี้อีกสามสี่ตัวเนาะไม่ต่ำกว่า แปดตัวเก้าตัวนะคะ เขาก็จะเลี้ยวแล้วนะ <coughs> ที่บ้านหลังนี้ทำดีมากเลยก็จะเป็นเอ่อ โทรทัศน์ อยู่ตรงนี้เนาะ นี่ดูสิ เขาก็ทำของเขาน่ารักเนาะ คือเราอาจจะถมดินขึ้นมาอีกชั้นหนึ่ง ดีไหมสูงๆขึ้นมาแล้วทำเป็น อ่า เนาะถมดินขึ้นมาแล้วก็ <coughs> เฮ็ดเป็นหม้องนั่งไหม ก็สิดีเนาะพี่น้อง ข้างหน้าทำแบบ คนละคนละผืนกับในบ้านเลยอ่ะข้างหน้าก็จะทำเป็น แผ่นปูน ทำได้ไหม จะคลองถนนอีกแล้ว ไปไสก็เจอแต่ของถนน <laughs> เมื่อวานนี้บ่ได้ถือโทรศัพท์มาเพิ่นถ่ายถ่ายวิวตอนที่เพิ่นไถสวนนี่เนาะ เนาะ โอ้แดดอยู่เด้มื้อนี้พี่น้องสี่โมงครึ่ง แต่ว่าก็แดดแรงอยู่นะ <coughs> จะถึงโรงเรียนแล้ว <coughs> อีกนาทีหนึ่งหอดโรงเรียน สิบนาทีพอดี เดี๋ยวนี้สิเอาภาพแม่ค้าก่อนให้มันบ่ปนกับภาพเก่าเอาร้านนี้ร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์ด้วย รับซ่อมมอเตอร์ไซค์ ตรงนี้ก็จะเป็น เอ่อขายอะไรอะสเต็กพิซซ่าอาหารโอ้เบเกอรี่กาแฟสด อ๋อเป็นร้านกาแฟสดเนาะ แต่ไม่ค่อยมีคนเลยเงียบๆ รถหลายแล่นนั่นฮอดฮอดหน้าโรงเรียนน่ะพี่น้อง ฮอดหน้าโรงเรียนแล้ว แม่ค้าพ่อค้า เอาขอบคุณทุกการรับชมสวัสดีค่ะ